ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องจำนองพาม่วนคือเก่าเด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมีแนวทางนะครับเนาะแนวทางของแอดเองนะครับ วันนี้มีแนวทางของแอดมาฝาก แนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้นะครับก็ก่อนอื่นก็มาดูคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำจากช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะวันนี้มาดูกันนะครับว่านะแอดจะเอาเลขตัวไหนมาฝากนะครับเนาะแนวทางรัฐบาล แนวทางรัฐบาลไทยนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ 1 ตุลาคม 67 นะครับเนาะนะแอดนะครับจำนองพาม่วนที่เก้านั่นแหละนะครับเนาะนะครับ ก็วิ่งนะครับ 1 กับ 3 ครับ FC นะครับเดี๋ยวตีเส้นก่อนเดี๋ยวตีเส้นก่อนนะเดี๋ยวตีเส้นก่อนนะมันจะไม่สวยงามนะครับเนาะมันจะไม่สวยงามนะครับ FC นะครับเนาะนะครับแต่งหน้าทาคิ้วให้ก่อนนะครับเนาะมันจะไม่สวยงามนะครับวันนี้ก็เป็นแนวทางเด้อแนวทางนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ1 ตุลาคม 2567 นะครับเนาะนะ FC ทุกคนทุกท่านก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะแนวทางของรัฐบาลไทยนะวิ่ง 1 กับ 3 นะครับ 1 มีตัวไหนบ้างนะครับก็เอาตัวใหญ่ๆเลยนะครับ 1 6 1 8 ครับ FC 3 6 3 39 73 46นะ หลายแท้นะครับเนาะเป็นตัวกันเด้อตัวกัน นะครับ เอาแขนโลด เอาซ้ำนี่ละ นะ FC มาต้องเอาหลายนะครับเนาะ คันมันสิเขามันก็สิเขาหรอกนะครับ FC เด้อนะครับเนาะ นะครับเนาะก็ นี่แหละนะครับเนาะ นี่ครับ ผม เน้นหนึ่งนะเนาะ เน้นหนึ่งนะครับเนาะ เอา3คู่นะครับ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับเนาะ ลืมเขียนไปว่าบนอย่างเดียว FC เขียนตรงไหนระบาดนี่ บนนะครับเนาะ อย่างเดียว FC นะ ใครจะเอาไปล่างก็ได้นะครับเนาะใครจะเอาไปล่างก็ได้เด้อนะครับเนาะไปกลับด้วยเด้อ FC นะไปกลับด้วยไปกลับด้วยนะครับ เนาะ นะไปกลับด้วยนะครับ บนอย่างเดียวบนอย่างเดียวนะครับ FC นะครับ ช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะ นะครับเซียนท่านใดนะครับเนาะ มีแนวทางดีๆนะครับเซียนท่านใดมีแนวทางดีๆนะครับเนาะ ก็ ติดต่อได้เลยเด้อนะครับติดต่อนะครับเนาะอยากจะให้ทางช่องจำนองพาม่วนนะครับมานำเสนอให้ FC นะครับเนาะ ได้เอาไปตัดซื้อของแนวทางของรัฐบาล นะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับติดต่อได้นะครับเนาะ นะครับขอให้ทุกคนนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นแค่แนวทางเด้อเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับนะ ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นะ ตัวนี้นะครับเนาะ นี่ครับ เน้นนะครับ ตัวนี้เด้อนะครับ FC นะครับ นี่นะครับ นะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ นะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดเด้อนะครับ FC เดี๋ยวเอาไฮไลท์จักหน่อยนะครับเนาะ นะ เพื่อความสวยงาม เพื่อความหมานนะครับเนาะ จะได้มันหมานกันนะครับ สวยงามหมานๆ นะครับเนาะ ก็ให้ FC นะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชอบก็กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ นะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านก่อนนะครับเนาะ นะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ ต้องมีผู้ปกครองนะครับ ให้คำแนะนำด้วยนะครับ นะครับ จากช่องจำนองพาม่วนนะครับ วันนี้ก็ให้ FC นะครับ วันหนึ่งที่ 1 ตุลานะครับเนาะ ขอให้ถูก ขอให้เฮง ขอให้ปัง ถูกรางวัลที่ 1 กันทุกคนนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีทุกคนเด้อนะครับ สวัสดีครับ